ค่ะมาติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปดีกว่าค่ะกับพี่กั้งวรกรที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยหมดวาระการเป็นเดอะสตาร์แล้วแต่วันนี้เนี่ยพี่เขาก็มาโชว์สเต็ปเต้นให้เราพวกเราดูกันด้วย
อืม โอ
จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
้ ค่ะ
ซิงเกิลใหม่ของกั้งชื่อว่าขอเป็นคนสุดท้ายครับครับได้ปล่อยออกไปแล้วฮะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วด้วยแล้วก็เพลงตอนนี้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งของ iTunes อยู่ด้วยครับมันเป็นเพลงที่เป็นบทบาทที่ไม่มีใครเคยเห็นมากกว่าเพราะว่าเป็นเพลงช้าเพลงนี้ถึงจะเป็นเพลงช้านะครับกั้งก็ยัง keep concept ที่ว่าเราเป็นคนชอบเต้นแล้วก็อยากจะแสดงศักยภาพตรงนี้ออกมาอย่างเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นใน เอ็ม วี ครับเราก็จะมีเต้นแน่นอนฮะดาวน์โหลดได้แล้วครับ <laughs> ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับผม
ถามถึง เดอะสตาร์ สิบเอ็ด หน่อย นี่เราจะใกล้หมดวาระการเป็นแชมป์ในปีที่
แน่นอนฮะการที่มีน้องใหม่ก็แปลว่าคนนี้จะแก่ขึ้นครับผมแล้วก็จะเป็นอดีตไปแล้ว <laughs> ก็ก็จริงๆแก่ขึ้นนะแต่ก็ไม่เป็นไร
ถ้าใครที่มาสายเราเราอยากจะมีท่าเต้นอะไรให้น้องดูไหม
มาใส่เราครับ ก็ สามารถเท่ๆได้กับอะไรก็พอครับนี่
โอ้
อ๋อ
เอาผนังผนังนู้นผนังใหญ่นู้น
เฮ้ย เฮ้ยขนาด ไม่ใช่